อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับ ที่สิบ สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงครึ่งนะครับ เก้าโมงครึ่ง โอ้ เมื่อเช้าฝนตกแรงมากนะครับ น้ำท่วมเลย น้ำท่วมเลยนะครับ เนี่ยดู นี่ขนาดถมหินไปแล้วนะครับ มันก็เอาไม่อยู่อะครับ เดี๋ยวต้องหาทางทำให้มันสูงกว่านี้ครับ เพราะงั้นฝนตกก็จะท่วมทุกรอบเลยนะครับ เอ่อ เมื่อเช้าก็ขอบคุณพี่แหม่มมากนะครับ มาเอาราชินีกิ่งตอนสายคงประทานเนี่ยครับ ก็พี่แหม่มเลือกต้นนี้ไปเปลี่ยนกระถางเนี่ยบางโตถมหินไว้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยถมหินไว้หมดแหละนะครับ เนี่ยแต่มันเอาไม่อยู่พอฝนตกแล้วท่วมนะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้มันมันเตี้ยมันเตี้ยฝนตกแล้วท่วมนะครับ ถมหินถมหินไว้ตอนที่จะย้ายเข้ามาใหม่นี่ถมลงไปอีกสิบคันนะเนี่ยสิบคันนะครับ ก็ยังท่วมอยู่ครับ เดี๋ยวก็ต้องถมเพิ่มนะครับ ท่วมก็ต้องถมนะครับ มันมันพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ เดี๋ยวค่อยหาทางทำเนี่ยครับ ของพี่แหม่มนะครับ ของพี่แหม่มสวยมากเลยครับ สวยมาก พี่แหม่มเป็นคนส่งรูปมาให้นะครับ เนี่ย ต้นใหญ่สวย เดี๋ยวคืนนี้จะถอนให้นะ เมื่อเช้าฝนตกหนัก เนี่ยครับ อ่า นี่ดูดูดูยักษ์ดำนี่ แม่ยิ่งโตยิ่งดำนะ ตอนมาแรกๆนี่ มันจะอมๆอย่างนี้ใช่ไหมนี่ ยิ่งโต ดูยิ่งโตคืออันเนี้ยมันดำโดยแม่มันเลยนะ คือต้นแม่มันก็ดำไง พอมาถึงต้นลูกเนี่ย มันก็จะดำอย่างนี้ โอ้ อันนี้ อันนี้จางลง อันนี้จางลง มันก็ต้องมีบ้างเนาะ นะครับ เดี๋ยวดูกันต่อไป โอ้ แต่ แต่ต้นจางลงมันดันใหญ่กว่าชาวบ้านเพื่อนเลย นะครับ นี่ บางต้นนี้ดำปีหลีอย่างนี้เลย นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ คือตัวแม่เขาดำไง ถ้าหากตัวแม่เขาไม่ดำเนี่ย ลูกออกมาดำ มันก็จะ มันจะแบบหน้าวังที่มันต้นดำเห็นไหมมันจะ มันจะมีแบบร้อย ร้อยสองร้อยต้น มันจะมีดำสักต้นสองต้น แต่ว่าเนี่ย ตัวแม่เขาดำ ลูกเขาก็เลยดำมาหมดนะครับ มันก็จะมีแบบว่าเนี่ย อย่างเงี้ยดำน้อยนะครับ นี่ดำน้อยจะอมเขียว ก็จะกลายเป็นว่าไอ้ต้นปกตินี่จะเป็น เป็นเขาเรียกอะไร เป็น เป็นไม้ที่แตกต่างดีครับ <laughs> เป็นไม้ที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย คือพื้นเขาอ่ะ คือแม่เขาดำอยู่แล้ว ลูกเขาก็จะดำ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 มันก็จะมีบางต้นที่ดำไม่มากนะครับ แต่ว่าเขาจะดำไล่กันมาอย่างนี้เลย นี่นี่นี่หน้าวังต้นนี้ก็สวย นี่มึงโตจะ ใครจะเอาก็เอาไปแล้วกัน ขายห้าร้อยเหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันเนี่ย มีฝักด้วย ใครจะเอาก็เอาไป แต่ว่าเนี่ย เนี่ย ลูกเขายังเนี่ย ต้นเนี้ยอายุมันยังน้อย ลูกเขาเนี่ย ไม่ฝักเนี่ยถ้าเป็นลูกเนี่ยกิ่งจะไม่สวยนะ กิ่งจะไม่ได้แบบนี้นะ กิ่งเขาจะห่างกิ่งเขาจะห่าง แล้วก็เขาจะเป็นเหมือนไม้หางหนูเยอะ เพราะว่าอายุเขายังไม่ได้ในการในการผลิตลูกนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อน เดี๋ยวไม่ใช่พอไปปลูกแล้ว เอ๊ะ ทำไมไม้มันโตขึ้นมา มันเป็นหางหนูแตกกิ่งน้อย เพราะว่าต้นเขายังไม่ได้อายุนะครับ ไม้อะถ้าหากจะให้สวยหน้าวัง น่าจะให้ลูกมันออกมาเป็นอย่างนี้ตลอดเนี่ย ก็คือต้องเอาแม่ที่ของบางโตใช้อายุเป็นสิบปีนะเนี่ยต้นแม่เขาอายุเป็นสิบปีขึ้นนะครับก็จะได้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอย่างนี้อายุมันยังน้อยเนี่ยต้นนี้ประมาณ สามสี่ ปีเอง ลูกเขาก็จะเป็นไม้หางหนูเยอะก็ พอเลี้ยงขึ้นมาใหญ่ก็เนี่ยเนี่ยเอามามาเสียบไม้สีมันก็มีครับที่ไม้เป็นหางหนูหน้าวังเนี่ย ก็มาเสียบไม้สีอย่างต้นนู้นอ่ะนะครับก็มีมี นะครับก็เอามาเสียบไม้สี นะครับ นี่ต้นนี้หน้าวังนี่ก็หน้าวังนะเนี่ยดำปีเลยนี่ดำนี่ก็ห้าร้อย นะครับอ่ะมาดูของ ขอบคุณอ๋อไปทางนี้ดีกว่าน้ำมันท่วมเดินไม่ถูกเลย นะครับไปทางนี้ไปทางนี้เห็นคลิปบางโตก็ฝากกด ถูกใจกดแชร์กดติดตาม นะครับใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับเห็นคลิปบางโตก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกดติดตาม ใน YouTube Facebook TikTok Instagram ด้วยนะครับเอานี่ของขอบคุณพี่อุไรวันมากเลยนะครับสั่งสิบต้นเลยนะครับดูคลิปเมื่อคืนแล้วก็พี่อุไรวันบอกว่าโอ้โหมันใช้ได้เว้ยเป็นรอยนิดเดียวบางโตตีเป็นไม้ตำหนิหมดเลยนะรอยรอยบุ๋มบุ๋มรอยลากขาดรอยเป็นรูนิดนึงอย่างเงี้ย บางโตตีไม้ตำหนิ หมดเลยนะบางโตขายเลยห้าต้นพันค่าส่งร้อยห้าสิบ สิบต้น นะครับสิบต้นแถมให้ต้นหนึ่งด้วยนะครับสิบต้นแถมให้ต้นหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้มันเป็นรอยเนี่ยบางโตถึงอยากจะบอกว่าทำไมอะตอลีลาของบางโตอ่ะมันจะมีขายบ้างไม่มีขายบ้างแล้วทำไมบางโต บางโตถึงบอกว่าโอ้ยไม้มันเลี้ยงเก็บมานานเพราะว่ากว่ามันจะได้ตอลีลาที่เป็นหัวหัวที่ลูกค้าซื้อต้นละห้าร้อยอ่ะไอ้สามต้นพันสอง เนี่ยมันต้องถูกคัดออกมาจากตรงเนี้ย แล้วคิดดูดิไม้ตั้งเป็นร้อยต้นเนี่ยมันมีอีกนะไม้ตั้งเป็นร้อยต้นใช้เวลาการเลี้ยงประมาณปีครึ่งถึงสองปีนะกว่าจะขึ้นทำตอลีลาที่แบบเป็นลีลาเล่นลากสวยๆเนี่ย มันต้องคัดจนได้หัวแบบนั้นเหลืออีกประมาณยี่สิบต้นในไม้เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ร้อยร้อยหกสิบห้าต้นร้อยหกสิบต้นตีว่าร้อยหกสิบต้นได้ยี่สิบต้นในการขายไอ้ไอ้สามต้นพันสองและไอ้ที่เหลือเนี่ยต้องตีเป็นไม้ เขาเรียกอะไรไม้ตำหนิ เพราะว่าเนี่ยสมมติไปขายใครจะเอาเนี่ยไปถึงส่งถึงท่านลูกค้าเนี่ยต้นละต้นละเท่าไหร่ห้าไอ้สี่ร้อยสามต้นพันสองเนี่ยลูกค้าก็ด่าแม่ด่าพ่อเอาเดเนี่ย นะครับมันไม่ได้ไงเพราะนั้นเนี่ยรอยไม่ใหญ่หรอกเนี่ยแค่เนี้ยบางโตก็ขายเป็นไม้ตำหนิแล้ว นะครับเพราะนั้นเนี่ยเนี่ยก็ให้เข้าใจบางโตเหอะบางโตไม่ได้ขายของแพงนะคนบอกโอ้ยไปซื้อตามตลาดนะต้นละสามสี่ร้อยเองต้นใหญ่ แล้วมันได้แบบนี้ไหมตอมันลีลาเล่นลากไงไม้มันทำแล้วไงไม้ทุกต้นพอมันทำทำขึ้นมาเนี่ยมันมีที่มันเสียแล้วเราเลี้ยงนานเนี่ยมันต้องเบียดกระถางอย่างเงี้ย มันต้องเบียดกระถางอย่างเงี้ยพอขึ้นมาเนี่ยเนี่ยบางทีมันเบียดกระถางนานมันก็เป็นแบบนี้ อ้าวก็ขายไม่ได้อีกแล้วก็ต้องตีเป็นไม้ตำหนิ เนี่ยครับนี่ถึงบอกว่าทำไมบางโตถึงเหลือกำไรไม่เยอะในการทำไม้แต่ละรอบเพราะว่าบางโตต้องการอะไรที่มันสวยได้ดั่งใจเพราะนั้นเนี่ยไอ้พวกเนี้ยบางโตถึงบอกว่าบางโตขายเอาแค่ทุน นะครับเอาแค่ทุนบางโตถึงขอค่าส่งนะครับเอาแค่ทุนคือไม่ได้กำไรอะไรเลยคือค่าต้นไม้ค่าเสียบค่าอะไรมันก็หมดแล้วกับไอการขายห้าต้นพันเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ว่าไอการขายห้าต้นพันเนี่ยมันแทบมันขาดทุนน่ะถ้าพูดถึงระยะเวลาอะไรมันขาดทุนแน่นอนแต่ว่าบางโตอาศัยว่าเอาเงินส่วนเนี้ยบางโตจะทำอย่างเงี้ยปีละครั้ง เอาเงินส่วนเนี้ยเนี่ยเป็นต้นทุนไปทำไม้ต่อ นี่ไงลูกนกลูกนกนี่ครับนี่นี่นี่เห็นลูกนกไหมสองตัวนั้นน่ะต้นไม้คุณไปที่บ้านคุณยาแล้วนะไปที่ระนองนี่นี่ลูกนกสองตัวเห็นเปล่าขนเขาเพิ่งพองนี่นี่นี่เขาย้ายไปอยู่ต้นไม้สูงแล้ว นี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่ง ยังบินไม่สูงนะครับนี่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 ขนอุ้ยมันยังอยู่เลยเนี่ยยังบินไม่ค่อยสูงยังกระดุกกระดุกกระดุกได้เขาย้ายรังไปอยู่ตรงนู้นแล้วเพราะว่าตรง ตรงตรงนี้เขาเขาเป็นเป็นอู่รถแล้วไงมีเคาะพ่นทำสีมา มันไม่เงียบแล้วไง นกมันก็เลยย้ายรังนะครับย้ายรังไปอยู่ ต้นไม้ฝั่งหลังเนี่ยครับนี่นี่นี่เห็นป่ะเห็นป่ะจำได้ไหมจำได้ไหม เนี่ยครับสองตัวนะครับสองตัวเนี่ยเนี่ย เนี่ยก็จะบอก คุณย่านะครับว่าต้นไม้ต้นนั้นน่ะที่เอาไปเนี่ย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 เขายังบินไม่แข็งเลยเขาก็ได้อยู่แต่ตรงเนี้ย ต้นไม้ต้นนั้นที่ท่านเอาไปเนี่ยคือทำให้ชีวิตสองชีวิตเนี่ยได้ดำรงคงอยู่นะครับเป็นต้นไม้ที่ดีนะครับเลี้ยงให้ดีเลี้ยงให้สวยงามนะครับเป็นต้นไม้ที่ มอบชีวิตให้กับ สัตว์เนี่ยนกสองตัวเนี่ยได้ได้กำเนิดแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในสวนบางโตต่อในร้านบางโตต่อเนี่ย ต้นไม้ต้นนั้นดีมาก นะครับบางโตรู้สึกว่า ต้นไม้หรือที่พักพิงหรืออะไรที่สร้างชีวิตอ่ะแล้วก็ทำให้ เนี่ยมีชีวิตที่ดำรงคงอยู่ได้เนี่ยสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีเหมือนบ้านอ่ะถ้าเราอยู่แล้วเรามีความสุขเราให้กำเนิดลูกหลานหรือสร้างครอบครัวที่บ้านหลังนั้นบ้านหลังนั้นดีมาก นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ต้นต้นสูงอ่ะเนี่ยนะเขาเนี่ยแม่เขามาละเนี่ยแม่เขามาป้อนอาหารละแม่ไม่ไม่ขายของแล้วเดี๋ยวดูก่อน นะครับเนี่ยแม่แม่เขาแม่เขาแม่เขามาป้อนอาหารแล้วเห็นไหมเห็นไหมนี่แม่เขามาป้อนอาหารละ นะครับคือเขาย้ายรังเพราะตรงนั้นมันเสียงดังนะครับเนี่ยแม่เขาก็มาป้อนอาหารสองตัวจำได้ไหมที่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยบางตัวเอาต้นนั้นไปขึ้นแทนละ นะครับตรงนี้เขาทำอู่รถเขามีเคาะพ่นสีอะไรแล้วนกมันก็เสียงดังนะเขาก็ย้ายย้ายรังรู้สึกจะไปอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันเป็นป่าอยู่เลยงูตัวเบิ่มเลยงูตัวเท่าขา นะครับเนี่ย อ่ะมาคุยเรื่องงานต่อมาคุยเรื่องต้นไม้ต่อดีกว่า เนี่ยห้าต้นพันค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสิบต้นแถมอีกหนึ่งก็ขอบคุณพี่อุไรวันนะครับที่ไว้วางใจชวนชมบางโตบางโตบอกเลยเป็นไม้มีตำหนินะเป็นไม้ที่บางโตปล่อยเป็นไม้มีตำหนิแต่ว่าตำหนิของบางโตก็เห็นดูคลิปเมื่อคืนเลยพอถอนออกมานี่มันเห็นแค่นิดเดียวถ้าเอารากไปเอารากใหม่ไปปิดอะไรเงี้ยบางต้นเนี่ยรากขาดแต่รากมันยังขึ้นไม่ไม่เต็มที่บางโตก็ขายปล่อยเพราะบางโตรอไม่ได้แล้วเพราะไม้มันต้องย้ายกระถางแล้วน่ะก็คัดหัวขึ้นไปนะหัวหัวก็ยังมีต้นละห้าร้อยค่าส่งหกสิบสามต้นพันยังมีสี่ห้าต้นเนาะ เนี่ยเนี่ยไม้เนี่ย กี่ต้นน่ะเนี่ยร้อยห้าสิบร้อยหกสิบต้นน่ะคัดได้แค่นั้นน่ะนะครับที่เหลือเราก็ต้องขายเป็นไม้ตำหนิ นะครับเพราะว่า บางโตไม่ไม่ไม่ชอบแบบเป็นรูเป็นรากขาดรากอะไรแล้วจะขายเป็น มันก็ไม่งามอ่ะอืมบังโตขายขายคุณภาพมากกว่า ก็ชวนชมบังโตครับเลี้ยงง่ายตายยากชวนชมบังโตสวยจริงสวยทนสวยนานแล้วก็ไม้ที่เป็นตำหนิเนี่ยมันเป็นตำหนิไม่เยอะก็เห็นดูในคลิปเมื่อคืนได้เลย คุ้ม ขดใหญ่ต้นสวยดูในคลิปเมื่อคืนก่อนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บังโตด้วยบังโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นสั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เลยครับ ไลน์ at Little Garden Facebook ก็อยู่ข้างบน ไลน์ at Little Garden นะครับ TikTok Instagram ก็อยู่ข้างๆกับข้างล่างนะครับก็รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าอกตัญญูนะครับอ่ะอันนี้วันนี้มีนำเสนอเท่านี้แหละครับเดี๋ยว เนี่ยฝนตกต้องไปนครปฐมเร็วหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเมื่อตอนเย็นจะสั่งอะไรสั่งไว้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ